สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สมบัติการสลับที่ของการคูณ สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มของการคูณ และสมบัติการแจกแจงของการคูณกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ พิจารณาที่ หก คูณด้วย สี่ นะครับ ซึ่งผลคูณที่เกิดจาก หก คูณด้วย สี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วไปพิจารณาที่ สี่ คูณด้วย หก นะครับ ผลคูณที่เกิดจาก สี่ คูณด้วย หก ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งสองการดำเนินการนี้นะครับ มีผลคูณเท่ากัน ดังนั้น หก คูณด้วย สี่ มีค่าเท่ากับ สี่ คูณด้วย หก เราจึงสรุปได้ว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่นะครับ ต่อไปเรามาพิจารณาที่ สอง คูณด้วยในวงเล็บ สาม คูณด้วย ห้า อันดับแรกนะครับ เราก็เริ่มดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับ นั่นก็คือ สาม คูณด้วย ห้า สาม คูณด้วย ห้า มีผลคูณเท่ากับ สิบห้า นะครับ แล้วเราก็นำ สอง คูณด้วย สิบห้า ซึ่งผลคูณที่เกิดจาก สอง คูณด้วย สิบห้า ก็มีค่าเท่ากับ สามสิบ นะครับ มาพิจารณาที่การดำเนินการนี้นะครับ ในวงเล็บ สอง คูณด้วย สาม คูณด้วย ห้า เราก็เริ่มดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับ นั่นก็คือ สอง คูณด้วย สาม มีผลคูณเท่ากับ หก แล้วก็นำ หก คูณด้วย ห้า ซึ่งผลคูณที่เกิดจาก หก คูณด้วย ห้า มีค่าเท่ากับ สามสิบ นะครับ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าการดำเนินการทั้งสองการดำเนินการนี้นะครับ มีค่าเท่ากันคือ สามสิบ ดังนั้น สอง คูณด้วยในวงเล็บ สาม คูณด้วย ห้า มีค่าเท่ากับในวงเล็บ สอง คูณด้วย สาม คูณด้วย ห้า เราจึงสรุปได้ว่าการคูณมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เรามาพิจารณาที่ สี่ คูณด้วยในวงเล็บ เจ็ด บวก สอง นะครับ อันดับแรกเราก็ดำเนินการในวงเล็บนะครับ นั่นก็คือ เจ็ด บวก สอง มีค่าเท่ากับ เก้า นะครับ แล้วเราก็นำ สี่ คูณด้วย เก้า ซึ่งผลคูณที่เกิดจาก สี่ คูณด้วย เก้า มีค่าเท่ากับ สามสิบหก นะครับ พิจารณาการดำเนินการต่อไปครับ ในวงเล็บ สี่ คูณด้วย เจ็ด บวกกับในวงเล็บ สี่ คูณด้วย สอง เราก็เริ่มดำเนินการในวงเล็บนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ สี่ คูณด้วย เจ็ด มีผลคูณเท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มาดำเนินการในวงเล็บนี้นะครับ สี่ คูณด้วย สอง มีผลคูณเท่ากับ แปด แล้วเราก็นำ ยี่สิบแปด บวกกับ แปด นะครับ ซึ่ง ยี่สิบแปด บวกกับ แปด ก็มีค่าเท่ากับ สามสิบหก นะครับ ดังนั้นเราสังเกตเห็นได้ว่า สอง การดำเนินการนี้มีผลลัพธ์เท่ากัน นั่นก็คือ สามสิบหก ดังนั้น สี่ คูณด้วยในวงเล็บ เจ็ด บวก สอง มีค่าเท่ากับในวงเล็บ สี่ คูณด้วย เจ็ด บวกกับในวงเล็บ สี่ คูณด้วย สอง นะครับ เราก็เลยสรุปได้ว่าการคูณมีสมบัติการแจกแจงทางซ้ายนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เรามาดูในวงเล็บ สี่ บวกด้วย เจ็ด นะครับ คูณด้วย สอง นะครับ อันดับแรกเราก็เริ่มดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับ นั่นก็คือ สี่ บวก เจ็ด นะครับ สี่ บวก เจ็ด ก็มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ แล้วเราก็นำ สิบเอ็ด คูณด้วย สอง ซึ่งผลคูณของ สิบเอ็ด คูณด้วย สอง ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง นะครับ อันดับต่อไปพิจารณาการดำเนินการนี้นะครับ ในวงเล็บ สี่ คูณด้วย สอง บวกกับในวงเล็บ เจ็ด คูณด้วย สอง นะครับ เริ่มดำเนินการในวงเล็บนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ สี่ คูณด้วย สอง มีผลคูณเท่ากับ แปด นะครับ แล้วก็มาดำเนินการในวงเล็บนี้นะครับ เจ็ด คูณด้วย สอง มีผลคูณเท่ากับ สิบสี่ นะครับ เราก็จะได้ว่า แปด บวกกับ สิบสี่ แปด บวกกับ สิบสี่ ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง นะครับ เราก็สังเกตเห็นได้ว่าทั้งสองการดำเนินการนี้มีผลลัพธ์เท่ากันคือ ยี่สิบสอง นะครับ ดังนั้นในวงเล็บ สี่ บวก เจ็ด คูณด้วย สอง มีค่าเท่ากับในวงเล็บ สี่ คูณด้วย สอง บวกกับในวงเล็บ เจ็ด คูณด้วย สอง นั่นเองครับ เราก็เลยสรุปได้ว่าการคูณมีสมบัติการแจกแจงทางขวานั่นเองครับ